สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ครับผมนิกจาก UNLOCKMEN นะฮะจะมา Unlock เจ้ารถโฉมใหม่ล่าสุดกับ All-New Mitsubishi Triton ครับนี่คือ The Disruptor ท้าทายทุกขีดจำกัด ปฏิวัติทุกความเชื่อนะครับนี่ครับเป็นการดีไซน์แบบ Beast Mode เรียกว่าดุเข้มเท่มากๆนะครับดีไซน์ไฟหน้าเป็น LED นะครับส่วนของกระจังหน้านะครับจะเห็นโลโก้อย่างชัดเจนเลยนะฮะมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับซุ้มล้อนะครับนี่จะเป็นเหลี่ยมนะครับรับกับตัวรถการตัดกันของสีเป็นการตัดที่ลงตัวมากๆนะฮะแล้วต้องบอกนะครับว่าเจ้าคันนี้นะครับ All-New Mitsubishi Triton นะครับมาพร้อมกับชุดแต่งที่เสริมความดุดันนะฮะอยู่อย่างด้านหน้านะครับนี่นะครับเป็นสปอตไลท์นะครับเรียกว่าโอ้โหเข้มเท่ๆดุๆนะฮะและความเจ๋งกว่านั้นนะครับเป็นไฟท้าย LED แบบ T-shape นะครับอยู่ที่ไหนมองเห็นท้ายปุ๊บรู้เลยว่านี่คือเจ้า All-New Mitsubishi Triton นะครับและที่ผมชอบนี่บรรจุของได้แบบเต็มๆเปิดปั๊บนี่เป็นไงกว้างนะนี่คือสามารถขึ้นไปแบบนั่งได้แบบสบายๆเลยนะช่วงล่างนี้ต้องบอกว่าแข็งแรงแต่นุ่มเขามีการขยายแชสซีให้กว้างขึ้นแต่น้ำหนักเบาลงรองรับการขับขี่เกาะถนนได้ดีขึ้นการเข้าโค้งต่างๆเนี่ยเพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ล่าสุดครับ Hyper Power 2.4 ลิตรเทอร์โบนะครับเป็น Eco Friendly ด้วยนะครับเรียกว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมขับเคลื่อนได้เต็มที่ลุยได้ทั้ง On Road และ Off Road ถูกใจสายซิ่งสายลุยอย่างแน่นอนครับ เรามาดูทางด้าน Interior Design ภายในกันบ้างนะฮะ ต้องบอกว่าว้าวมาก ๆ นะฮะ พวงมาลัยดีไซน์เป็น V-shape จับแบบถนัดมือกระชับมาก ๆ ให้มาถึงนะครับเป็น Multi Function นะครับ ครบหมดเลยนะ บริเวณคอนโซลทั้งหมดเขาดีไซน์มามีการคิดอย่างลงตัวนะครับ เริ่มจากหน้าจอ touch screen นะครับ ใหญ่จุใจแน่นอนนะฮะ ช่องแอร์นะครับ เป็นเหลี่ยมรับกับ body ตัวรถ มาถึงนี่เลยนี่ไฮไลท์เด็ดๆ คุณไหมมันคล้ายๆกับอะไรครับเปียโนเป็นการออกแบบที่แบบมีศิลปะมีความดุดันลงตัวมากๆ ปุ่มจับปรับ volume ต่างๆ นะ ช่องแอร์ปุ่มกดต่างๆ เนี่ยทาง Mitsubishi Thailand ของเรานะครับเขามีการดีไซน์อย่างลงตัวภายใต้คอนเซปต์นะครับ Mitsubishi Touch นะฮะเรียกว่าเป็นการสัมผัสที่มันกระชับมือมันเข้ามือมากๆนะฮะเรียกว่ามันสะดวกสบายครับ รวมถึงนะที่ปรับโหมดขับขี่นะครับ เรียกว่าคุณสามารถมั่นใจได้หมดเลยนะครับ ทั้งออฟโรดนะครับ หรือว่าจะเป็น on road นะครับ สามารถลุยได้ทุกที่นะครับ มาที่ headroom กันบ้างนะครับ ต้องบอกว่านิกเนี่ยสูง 188 แต่สามารถนั่งได้สบายมากเลยคุณผู้ชม ทั้ง legroom เอย space ต่างๆ ดีไซน์เบาะของเขาเนี่ยสามารถนั่งได้แบบสบายเลยนะฮะ อีกหนึ่งอย่างครับ ขับขี่ปลอดภัยหายห่วงนะครับ เพราะว่าเขามีครับ Diamond Sense เป็นเซ็นเซอร์นะฮะ เรียกว่าขับขี่ได้อย่างปลอดภัยและก็มั่นใจนะครับ กับเจ้า All-New Mitsubishi Triton คันนี้อย่างแน่นอนครับ ต้องขอบอกนะครับว่าในงาน World Premiere All New Mitsubishi Triton นอกจากเปิดตัวที่แรกในประเทศไทยในโลกแล้วนะครับ ยังไม่พอครับ วันนี้ครับเขาจัดหนักจัดเต็มมีมาหลากหลายดีไซน์ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Adventure นะครับ หรือว่าจะเป็นสาย Racing นะฮะ สายแข่งขันเราก็มีนะครับ Rally Art หรือว่าจะเป็นนะครับสาย Work รวมถึงแฟชั่นไลฟ์สไตล์ต่างๆ จะเป็นไงกันบ้าง เดี๋ยวตามนิกไปดูกันเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าทั้งดีไซน์สมรรถนะระบบความปลอดภัยที่เราได้สัมผัสนะครับ นี่คือสิ่งที่ตอกย้ำครับความเป็น The Disruptor ของ All New Mitsubishi Triton ที่พร้อมจะปฏิวัติประสบการณ์การขับขี่ของทุกคนไปสู่อีกระดับนะฮะ อยากรู้ว่าดีขนาดไหนมาลองพิสูจน์ด้วยตนเองได้ครับ กับ All New Mitsubishi Triton ครับ